สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่แฟนหนุ่มเปย์ดิวอริสรา เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่พิสูจน์ความรักด้วยการจัดทริปไปเที่ยวในเวลาทั้งหมด สาม เดือน เพื่อเป็นการดูว่าความรักของทั้งคู่นั้นจะไปด้วยกันได้หรือไม่ และเธอยังได้บอกว่าถ้าไม่โอเคก็แค่กลับมาไทยก็เลิกเลย ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ได้กลับมาเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับดิวอริสราและแฟนหนุ่มเซบาสเตียน หลังจากที่ทั้งคู่นั้นเดินทางไปพักผ่อนไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือนสำหรับทริปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทริปสุดหวานที่แฟนหนุ่มนั้นดูแลดีมาก มีตารางว่าในแต่ละวันจะทำอะไรที่ไหนบ้าง เพราะดิวเธอเป็นคนไม่ชอบอะไรเดิมๆ ทางฝั่งของเซบาสเตียนก็ต้องเอาใจสุดๆเลยล่ะครับ ล่าสุดในรายการสามแซบที่ดิวมาเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งหนุ่มกรรชัยในฐานะที่เป็นพิธีกรได้พูดขึ้นว่าหมดเงินไปเยอะมากสำหรับคุณเซประมาณแปดหลัก ซึ่งดิวเองก็ยิ้มๆและบอกว่าไม่รู้จะตอบว่าอะไรเขาคงหมดเยอะค่ะ ซึ่งหนุ่มกรรชัยพูดต่อว่าได้ยินแว่วๆว่าสิบกว่าล้าน ดิวได้พูดต่อว่าแต่ละที่ที่ไปก็ดีๆทั้งนั้นที่พักก็ดี เขาก็เต็มที่มากแฟนคนนี้ไม่ใช่สายเปย์ไม่ซื้อกระเป๋าแพงๆ แต่การให้ชีวิตดิวในอีกสไตล์หนึ่งพาไปในโลกที่ดิวไม่เคยไป พาไปเห็นที่ที่ไม่เคยทำทำอีกสไตล์ที่ดิวยังไม่เคยเจอ ต่อมาหนุ่มกรรชัยถามว่าเซบาสเตียนทำงานอะไร ซึ่งดิวก็ได้ตอบเสียงสูงว่าก็ทำอสังหาริมทรัพย์เขาไม่ได้รวยมากหรอกท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ